สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาฟังประเด็นที่น่าสนใจ เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่กันต่อเลยนะคะ มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีใจความว่า ฟังตาชาญดีๆ พูดว่าอะไรนะ ทิ้งน่ะ ทำไมตาพูดแบบนี้ ตาไม่ได้ไปดูศพน้องไม่ใช่เหรอ ทำไมตารู้ เอ๊ะเอ๊ะ อะหรือตาเห็นน้องก่อนหน้านั้นแล้ว ตาชาญได้บอกว่า เลวที่สุด ปล่อยหลานไว้ตรงถ้ำ ปล่อยน้องทิ้งไว้ มันก็ร้อน ฝนก็ฝน ปล่อยมันทิ้งไว้คนเดียว หลังจากโพสต์นี้ ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวเน็ต ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น ลองเอาตากับยายไปสอบปากคำและเค้นให้หนัก ความจริงคงจะปรากฏนะคะ ไม่เห็นไปสอบสักทีเลย ตาชาญคงรู้ดีที่สุด แต่ช่วยลูกปิดบังความจริง แต่ถ้าเมาความจริงหลุดเลยค่ะ ช่วยกันโกหกทั้งก๊กเลยงานนี้ เหมือนมีเสียงผู้ชายพูดนำนะคะ แล้วตาก็พูดตามคำผู้ชายคนนั้น ฟังดูดีๆนะคะ งานนี้เกลียดทั้งครอบครัวเลยค่ะ ชอบพูดว่าปรึกษาตำรวจมันเอาคำนี้มาตัดบท ก็แสดงว่า แม่สาน่ะสิตอแหลไปวันๆ ออกมาอีกแล้วคลิปหนึ่งแต่ละคลิปเด็ดๆทั้งนั้นเลย ทีมนี้เขากำลังจะมาให้กำลังใจแม่ตลอด แสดงมีจริง อย่างข่าวลือ ตำรวจทีมนี้ ขึ้นเขาเพื่อทำลายหลักฐาน ทีมที่ไม่ทำอะไรเลย ทีมที่พยายามจะจับแพะ ทีมที่มาค้นบ้านลุงพล โดยไม่มีหมายค้น ทีมที่รู้ว่าใครทำน้องแต่ไม่จับ ตลกสุดๆ ตำรวจไทยเนาะ แต่ละคลิปมีแต่เด็ดๆเลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจถึงจับคนร้ายไม่ได้ หรือว่าเงินเข้าปาก ลิ้นหดทันที เคยได้ยินข่าวแว่วๆ คืนวันที่ 10 พฤษภาคม พ่อแม่ทะเลาะกันอย่างรุนแรงมากค่ะ จะเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องไหมคะ แค่สงสัยนะคะ ใช่ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกัน ทะเลาะกันแล้วตัวพ่อผ่าน สงสัยในตัวลูกสาวคนเล็ก ว่าใช่ลูกตัวหรือเปล่า เพราะ DNA ก็เพิ่งมาตรวจตอนผ่าพิสูจน์ศพ พอหลอนยาแล้วความคิดนั้นมันวนเวียนในจิตใต้สำนึก ประมาณหวาดระแวง พอทะเลาะกันรุนแรง ก็มักจะมาลงกับลูก บวกกับอาการหลอนยา อันนี้ก็มโนเองนะคะ หาตัวคนร้ายไม่ได้ ก็เอาตัวพ่อนั่นล่ะ ถามจริงเลี้ยงลูกไม่ดูพฤติกรรม พี่คนโตเลยว่าเป็นคนแบบไหน ต่อให้จะบอกว่าต่างจังหวัดก็อย่าละเลย ให้มากเกินไป แต่เลี้ยงทิ้งขว้าง มัวแต่ตามผัว ใส่ใจไม่มีเลยจริงๆ รายละเอียดในการเลี้ยงลูกก็ไม่มีเหมือนกัน หรือว่ากรรมกำลังเดินทางมาหาแล้ว และจะมากขึ้นเลยค่ะ อันนี้น่าคิดเนาะ คิดลึกๆ มะปรางลูกใครกันแน่ และก็มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์ลงใน Facebook ส่วนตัวเช่นกัน โดยมีใจความว่า มือใหม่หัดโพสต์นะครับ มีคดีหนึ่งที่ผมคิดว่า เด็กถูกต่อใหญ่จับไป และเสียชีวิต โดยมีพ่อแม่ญาติพี่น้องร่วมกันปกปิด เพราะไม่ต้องการให้ครอบครัวเดือดร้อน มีลุงกับป้าด้วยความหวังดีต่อครอบครัวเด็กน้อย จึงให้ความช่วยเหลือ แต่เมื่อผู้เสียศูนย์ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะต้องการให้พี่สาวได้เรียนโรงเรียนเอกชน และได้เรียนสูงๆ โดยไม่ฟังคำเตือน อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ มีใบสั่งจากต่อใหญ่ออกมาให้รีบปิดคดีขบวนการใส่ร้าย ตามคลิปเสียงจึงเริ่มขึ้น ลุงกลายเป็นคนผิดในสายตาทุกคน ทั้งที่สอดมือเข้าไปช่วยเหลือด้วยความหวังดี จะพูดก็ไม่ได้ โดนหักหลังเอาตัวรอด กันแบบนี้น่าไม่อายมากๆ เห็นแก่ตัวมากเลยครับ ถ้าความยุติธรรมไม่มี เห็นแก่เงิน อีกหน่อยความกดดันของคน ก็จะเหมือนคดีจากโคราชแน่นอนค่ะ คือที่เป็น FC ลุงพลและป้าแตน เพราะเห็นว่าแกไม่ได้รับความยุติธรรมในทุกๆอย่าง และพอเห็นครอบครัวแกมีความสุข และมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็มีความสุขไปด้วย ไม่ใช่เราเห็นลุงพลป้าแตน แกเป็นแบบดาราแล้วคลั่งไคล้ แต่ที่ติดตามแกและคอยเป็น FC แก เพราะแกก็คือคนรากหญ้าแบบเราที่เกือบจะเป็นแพะแล้ว ยังดีนะ สมัยนี้ มีสื่อช่วยนำเสนอ ถ้าเป็นสมัยก่อน แกคงตกเป็นแพะไปนานแล้ว พอชีวิตแกดีขึ้น เราก็ยินดีและมีความสุขกับแก ด้วยนี่คือเหตุผล เพราะ เราก็จนจึงเข้าใจว่าคนจนโดนข่มเหง ยังไงแม้ไม่ผิดก็จะโดนยัดเยียดความผิดให้เพราะเราจน คิดว่าคนที่เป็น FC ทุกคนก็คิดแบบเดียวกันใช่ไหมครับ ใช่ใช่ป้าอยากเห็นประเทศไทยมีความเป็นธรรมบ้าง ตราบไหน ที่ยังมีความเลื่อมล้ำในสังคมแบบเดิมเงินก็จะสามารถซื้อความเป็นธรรมได้ผิดกลายเป็นถูกหรือถูกกลายเป็นผิดได้นี่แหละเมืองไทยเงินซื้อทุกอย่างได้ความยุติธรรมคงหายากในประเทศนี้ไม่ใช่ชังชาตินะ นี่คือความจริงที่ดิฉันเจอมา ใช่จ้ะคนจนจึงจะเข้าใจอย่าไปคิดมากกับคนหน้าเนื้อใจเสือเลยจ้ะ ถูกใจจริงๆค่ะเห็นชอบด้วยค่ะ ใช่ค่ะชอบชีวิตบ้านๆติดตามวันแรกยันวันนี้เหมือนติดซีรีส์ดีใจเมื่อพระเอกนางเอกมีชีวิตที่ดีขึ้นคิดทุกวันตั้งแต่วันแรกว่าพรุ่งนี้ก็จับคนร้ายฆ่าน้องได้แล้วตามจนเลยมาป่านนี้ยังจับไม่ได้สักที ชอบเม้นนี้ค่ะถูกใจเลยคิดเหมือนกันเลยเนาะ ใช่เลยจ้ะเข้าใจคนจนที่โดนข่มเหง อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับขอบคุณมากครับ